สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวการซ้อม indycamp Last Stair กันนะคะ ก็อย่างแรกก็คือกินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปซ้อมกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง run through อยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ สิ่งที่ต้องมีเลยนะคะก็คือ in-ear นะคะ แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็เสื้อกันหนาวที่แบบมีมีคนคิดถามว่าแบบเวอร์ไปหรือเปล่า เสื้อหนาวมากแต่ว่า <laughs> จะบอกว่ามันหนาวจริงๆนะ นี่ทุกคนก็คือเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับป้าย The Last Stair ก่อนเลยนะคะ อย่างแรก และอย่างที่สองก็จะมาเจอ information <laughs> โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น backdrop ที่บอกเลยว่าแบบ จึงวิเจอใคร เจอใคร เจอใครเจอฉันเอง นี่ค่ะ backdrop indycamp อินดี้ใจนะคะ ทุกคนก็มาถ่ายรูปได้อะถ่ายหนึ่งแม่อะอะอะโอเค แล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะ เราก็ยังมีสถานที่ให้นั่งถ่ายรูปเล่นเป็น prop เก๋ๆให้เรามานั่งชิลๆได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน Let's go ประตูเวอร์นิดหน่อยฮะนี่เข้ามานะนี่พี่มามิงกำลังซ้อมอยู่นะทุกคน มืดมากเลย โอเค ไว้เจอกันขอปิดคลิปเท่านี้นะคะ ทำอะไรคะตอนนี้ เล่นเกม
สวัสดีค่ะ